สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้หมวยก็จะมาเล่นคุกกี้รันนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากที่ไม่ได้ มา cast เกมค่ะ นะคะ เราก็ใช้ตัว นี้นั่นเองนะคะ ถ้าแหลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ปึ๊บ โอเค ได้อะไรเอ่ย ได้เงินแน่ๆนะคะ นะคะ เพชรกับเงินเราก็มีประมาณนี้นะ ปึ๊บ โอเค ขอดูผลการแข่งขันก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ โอเคค่ะ ก็รับเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมารับคำท้าเขาต่อนะคะ เวทมนต์ของฉันนะคะ โอเค โอ้โห เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อนนะคะ อันนี้เลเวล3หัวใจ ก็เอาอันนี้ค่ะ โอ่งหัวใจเยอะๆก่อน เราจะเป็น เอานี้ค่ะ ด้านนี้เราไปลุยกันเลยนะคะ โอ้ น่ารัก ด่านนี้ยาก พูดเลยค่ะ อุ๊ย อ้าวไม่โดนนะ อุ้ย เออ เวทมนต์ของฉันนะคะ ก็ทำได้แค่700,000เองเนาะ อุ้ย กลัวตก เอ้ย อุ้ย ช่วยชีวิตก่อน เย้เราชนะนั่นเองนะคะ เย้เย้ โอเคค่ะ ถ้าเล่นเสียอะไรต้องขออภัยด้วยนะคะ เย้เราชนะ รับรางวัลก่อนนะคะ อุ้ย รับรางวัล <coughs> กองกองกองหีบหีบหีบเอาหีบสมบัติ เย้ได้หีบสมบัตินะคะ ได้ตังค์ได้คุกกี้อะไรได้อะไร อยากได้คุกกี้ใหม่อ่ะ มันไม่มีอ่ะ เสียง ก่อสร้างมันดังนะคะ ต้องขออภัยด้วย ไหนนะ อันไหน อ๋อ อันนี้ ดัมเบลฝาแฝดนะคะ ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม แค่ เรานะคะทำได้ไป5 ล้านนั่นเอง เราจะมาแข่งแน่ๆนะคะ ดีต่อสุขภาพนะ กินหน่อยไหม มีเวลาให้6 นาที เอา มองไม่เห็น นึกว่าไม่ต้องกระโดดตอนแรกอะนะ ต้องขออภัยด้วยนะ เป็นคนเล่นกากนะคะเราเนี่ย มือใหม่ค่ะ ปึ๊บ ชู ขอให้ได้5 ล้านนะคะ หรือไม่ก็แบบ อะไรอะ100 ล้านเลยก็ยิ่งดี เวลามันจะถึงเหรอ ปึ้งชิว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  อันนี้ดินแดนที่3นะคะ เอ้ย อุ๊ย โดดไม่ผ่านอีก เอ้า ไม่ได้ bonus time นะคะ ถอยไป อุ้ย เจ็บจี๊ดเลยค่ะ น่ะมันหลบไม่ได้เอ้ย มันหลบไม่ได้ เราตายก่อน เราตายก่อน เหลือเวลาอีก3 นาทีนะคะ แป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาแข่งใหม่ แข่งใหม่นะคะ แข่งใหม่ มันกระโดดไม่ข้าม ถามว่าเราเคยได้ที่หนึ่งไหม เคยครั้งเดียวค่ะ เอาไม่ได้ โอ้ นี่ตรงนี้ได้ bonus time นะคะ ที่เราบอกไม่ได้ bonus time นะคะ ตอนนี้เราอยู่อันดับที่5หรือเปล่า เข็มขึ้นนะคะ โอ้ ใช้สกันขาดแล้ว ค่ะโอ้โห อีกนิดอีกครึ่งทางนะคะ ผลการแข่งขัน ได้ที่6แต่ก็ยังดีค่ะ เดี๋ยวก่อนไม่ได้นะคะ <laughs> งีบต้องเปิดไม่ได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย